เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าให้คว่ำนะ นี่ครับ แรงรถไม่มีก็ใช้แรงคนครับวันนี้
มาแล้วครับท่านผู้ชม ไหน
แซ่บก็บอกสมอยครับนี่
ไหนกินให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวไปกินกับปลาแดกบองไหมเนาะนี่
เออ ไหนเนี่ยยำเบิ้ง เชื่อมยางครับเนี่ย นอนมาแล้วครับ ยางแตก แค่ยังครับ ฟอส <laughs> แต่ประเจนิ้ว
ดูครับพี่ดีดูครับพี่ดี ครับดีหนู
ทำดีครับ
ทำดีทำดี
คอขาด เชื่อมโดยช่างเอฟ โอ้อาจารย์แมนคือได้ย่างใหญ่แท้ เฮ้ยเกือบ เดี๋ยว
ทางออกก่อน ทางแล้วเดี๋ยวเรา
นะครับ
รถเกียร์
ยางระเบิดครับ เราจะดัดได้คืนหรือเปล่า ยางรถเกียร์ ตอนนี้โกยตัก โอ้ยาง พี่หมูจะใช้ยางยางนอกเก่าเหรอ
ยางในอันเก่าปะ
ยางนอกล่ะ
ยางนอกไม่มีเปลี่ยน
แล้วดูดิ
เออก็เปลี่ยนก็ปะแล้ว ที่ตอนแรกปะเรียบไปเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยปะจนเรียบแล้ว พอมัน เติมลมเข้าไปเต็มพองออกมา เดี๋ยวเฉือนออกแล้ว เดี๋ยวเฉือนออกเลย ตัดปัญหา
เดี๋ยวฮะ ไว้ครับป่าแดงครับ อันนี้บ่าวอิฟคนทำยางครับ โดยควบคุมโดยอาจารย์แมน
เอาให้กันให้กันให้กันไม่นั่ง
อ่า นั่งเบิ้งอะไรเนาะ
พี่เสื้อ
กติสิบโทแล้วเนาะ
ไม่ได้เบี้ยไม่ได้งานเลยเนี่ย โอ้ ไอ้พี่ให้งานไม่มีของไปนั่ง
อ๋ออยู่ไหน อืม เนี่ย
โอ้ลูกพี่ลูกพี่คนมาเฮ็ด
อาจารย์แมนเฮ็ดเองนะโอ้
ไปได้แล้ว
โอ้ไม่ได้นี่เขาเรียกคนเล็กน้อยอยู่นะ
โอ้แน่นอนเลยว่ะ มาทาน เอาโดนเกมไปดิ
ยืนตรงไหนมันหมุนมาได้
พี่พี่หมูพี่หมูพี่ไทยเดี๋ยวผมเป็นให้
คนเข็นเอาพนักงานเข็นครับเข็นยางเร็วเฮ้ยรอก่อนรอก่อนเอ็กไม่พอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใหญ่คว่ำนะ นี่ครับ แรงรถไม่มีก็ใช้แรงคนครับวันนี้ นำทัพโดย ชาญวิทย์ครับ สแกนนิ้วครับโอเค วันนี้งานเยอะไหมครับชานวิทย์
งานสบายๆครับ
โอ้นิ้วเหงื่อแตกเลยวันนี้ทำงาน
ห้องน้ำเพิ่งมา
อะไรนะ
ห้องน้ำเพิ่งมา
โอเค
งานน้องโดย นั่งนั่งหน้าโดนปวดเนี่ยแต่ใส่ได้เลยพี่เนาะถูกเนาะ
นี่นนทวัฒน์นะวันนี้บอกแรงดีครับเมื่อเช้ายังไม่ได้ชักครับ เนี่ยพี่เบนซ์ทำนั่นอยู่เดี๋ยวนั่นดันดัดคิ้ว
ดูรู้ตึงเลยมันไม่กี่ตังค์
อืม
นิดนึง เข้านิดนึงครับ
เอาละครับตอนนี้กำลังเข็นยางครับ ขึ้นเขียงขึ้นเขียง อีฟอีฟไม่ได้ช่วยเลยเลยอีฟอีฟไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย
ปกป้องร้อนโอ้โห
นี่ครับคนนี้ครับแรงดีจริงครับวันนี้
เช้าไม่ได้ปล่อยน้ำนะ
เช้ายังไม่ได้ปล่อยน้ำครับน้ำล้นครับเขาบอกน้ำเยอะเลยไม่ปล่อยครับ นนทวัฒน์บอกน้ำยังเยอะอยู่
ผมเข้าตำแหน่งพอดีเลยวะ
เอ็กเอ็กระวัง โอเค นี่ไม่ได้นนทวัฒน์แย่เนี่ย
นี่จะทำให้มันใช้งานได้เลยไหมเนี่ย
หักเข้าไปหักเข้าไป
เออ
ยกไปแล้ว
บอกให้
ก็พ่ออันนั้นหมุนน้ำ
นี่จะทำให้มันใช้งานได้เลย
อันนั้นมาล็อกเลยไหมนั่นแหละ
ยางยางอย่าเพิ่ง
จะเอาข้างในนะ
อ่า
ล็อกใน
เฮ้ยล็อกนอกกันแหละเอ็ก เอาลงเอาลงเอาลงอีกหน่อยหน่อย
ดันดันมาอีกแล้วเออนั่นน่ะ
แน่นแล้ว
ไม่ล็อกมันไม่เข้ารู
ไอ้เอ็กซ์ที่ว่าล็อกนอกดีกว่าล็อกนอกเมื่อกี้เดี๋ยวเราดันยางเอาเอาบีบมาบีบมา เอาล็อกนอกเถอะ เอาดันออกดันเลื่อนออกมาเลื่อนออกมาลงอีก กดกดเลยอีกเอาล็อกนอกแล้วเอาเอาเนี่ยกลาง กลาง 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 กลางยกขึ้นยกขึ้น
ดูแล้ว
อ่าโอเค
ดันเลยได้บัตรเนี่ย โดด อ๋อได้คลิปหรอ อ๋อ
กดดิ
กดอะไรกดถ่ายครับ
คลายนั่นน่ะ จุบลมอ่ะคลายจุบลมไหมน่ะ
น้องรัก
ยิ้มลายนอน ไม่ใช่ คลายแล้วก็ดันดันยางเข้าไปเลย ไง
ยิ้มมั้ง
ไม่ขีด
เฮ้ย ไม่ได้ปะนั้น เฮ้ยได้ปะ
เนี่ย
ไม่ พี่ต้อง
ตัวเดียวกันได้หรอ ต้องถือฟ้ากับไม่ได้มั้ง
โอ้ยางในมันน้อยพูดเนาะ ยางในมันไม่สมส่วนใช่ไหมเนี่ย
ดูยางไงใหญ่
ใช่เหรอทำไมมันบุ้งไปเลยอ๋อเพราะมันแตกใช่ไหม
เขาไม่มีอย่างไรเปลี่ยนเหรอพี่
นี่ อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้ง
ฮะ
ดันออกไปเลยไหมให้หลุดไปเลยไหม
เออ ดันได้ดันได้อะ เอาลงอีกได้ไหมเอาลงอีกได้ปะ
ไม่แล้ว
สูงสุดละ ลงภายในภายในออก ออกแล้วนะออกแล้วนะ นนออกมานั่นนนออกมา
ออกแล้วออกแล้ว
ออกมาออกมา
ไปเจ้าออกไปเฮ้ยตีนิ้วอย่างเดียวเลย
เอาหลุดไปเลยนะ
มาจับแม่
สูงหมด
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ให้ให้แต่มันเห็นแล้วเรา เหมือนว่าครึ่งหนึ่ง
เรารวมเลยนะ
เปลี่ยนยาง
เออจะเอาออกมาอัด
คือปากอันนี้ใหม่
ไปแล้ว
ไปทำไมตลาดอันนี้เนาะ
เอาลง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 
ลงไหน
เอาลงไหม
เอ็นตัวลง
ไอ้รอบที่
ลงเลยมานี่เลื่อนมันออกมาเลย
รอบที่ขึ้นไหม
อันนั้นออกรถเนี้ยปวดเนี้ยดันเจ้าอ่ะ เนี้ยดันออกเลย
โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเจ้า
ใจเย็นจังเลยเนี่ย เอาเลื่อนออกมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เลื่อนออกมาก่อน เลื่อนออกมาอีก
เราใครทำจะส่งเนี่ย ลงอีกลงอีก
ลงอีก
เร็วมาแล้วเร็วมาแล้ว
ลงลง
มันต้องดันด้วยเหรอ
ลงขึ้นได้หนึ่งว่ะ
ลงอีกไหม
นี่เอาขึ้นได้หนึ่ง มาตามมาเลย
ฮะ
ตามมาตามมา
มันก็ไปแล้ว
อ่ามาอยู่แล้วล่ะ
ไปแต่เล็กกันดิ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวดัน
แป๊บนึงเด้อ
ผมแม่จะออกกระทะลงอีกไหม แต่นั่นไปเอากระทะลงไหม มันโหดนะนี่อยู่ เอากระทะลงเลย
ลงเลย
เอากระทะลงให้
ไม่เอาอันนี้ดันไหม
ดันมาเลยแล้ว
เอากระทะลงมันแบบเจ้าเรือที่ออกมันก็ออกแล้ว
อ่าโอเคนะ
บอกโอเค
ไปนะ
ตามอยู่ตรงตามอยู่ตรงมา
เอาเลยเอาเลย
มามาเดินมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เอากระทะลงน้ำกระทะลงน้ำ
นี่
โหน
นี่ เอาลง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 นี่นี่นี่ ตามเออเอาเดินมาเดินมา
เปล่านนท์คนทำยาง ลองหาเด้อ
ไปที่ลงอีกอะไรลงอีก
นี่
เย้
นี่
อ่ะดูยังไงแก
บุญเนี่ย รถทำไร โอ้ยขี้เกียจอีกแล้ว
ไม่ยิน
มอเตอร์ร้อนเลยว่ะ
ทำรถทำไรขี้เกียจเนี่ยวะ รถทำไง
อันนี้ไม่เห็นเลย
หมุนไปนู่นเลยไหมหมุนออกขวาเลยไหมพี่น้อง
เออ
จีบมาเลยนะ
หมุนขวาไปนู่นออกไปนอก
เป็นอย่าง
ทำล้างอะไร
ก็เทสไอ้นี่
ไม่หนีก็ได้ได้หรอ
ร้านนี้เลย
มาทางนี้ก็ได้
ขับพอดีเลย
ถอดที่คิวนี่ออก
ก็พอ
มาถอด
ไม่ถอดแล้ว
เอ็ดท่านี่ก็ได้เปลี่ยนอย่าง
ผมจะอัด
นั่นแหละ
ข้างในบ่มีอย่าง
โอ้โหไง
เครื่องนั้นมันถอดไม่ได้นะถ้าถอดแบบเอามาบีบผ่านไม่ได้นะ
อืม
อยู่เลยนะ
อันนี้อันนี้นั่นดิเนี้ยอันเป่าห่อน
แก๊สบ่
ว่าไอ้ที่มันห่อนไม่ยุก
ไม่ใส่สามสอง
ใช่ไหมพี่ยางผมว่ายางในมันเล็กไปนะ
มันเล็กนั่นแหละยาง
มีแค่นั้นนะ
มีเท่านี้ เบอร์เดียวกันเหรอ
เอาเกี่ยวไปเกี่ยวไป
กิ่งลงมาก่อน
มามามาเอามา
กี่ไปหมดกี่
เก็บมาบีเลย
ไป ไปเอามานั่งก่อน
อ๋อขาเกา ตามจริงนนคนเดียวก็ไหวอะดิ เนี่ยครับยางใน
เปลี่ยนเอานี่ออกเหรอ เอาออกก่อนเลย ก่อนเลยนะ
จอดเราเดี๋ยวคลิปจอดได้เหรอเนี่ย
โอเค
เออจะจะเอาไอ้ กาวกาวมาปะเหมือนเดิม ทำความสะอาดเลยเฉย
มีหัวได้ไงพี่หัวแกทำเป็นหัวใจ
มีไหม
หัวใจ
อยู่ไหน
หัวเหลือง
ตัวใหญ่ก็มีของของเตนเล่เนาะของเตนเล่ก็มีพี่ตัวเร็วด้วย
อยู่ไหน
อยู่ในห้องตอนเรา
หัวหินมันช้าสบายกินเร็ว วันนี้ไม่ใช่เลย
เราใช้ห้าวันนะ
พี่พายหัวรุด ใจดีใช่ไหม
ดูดิ
หัวรุดแล้ว
ความทีหลัง
ต้องถึงมือช่างยุทธครับงานนี้ จะใส่ยางแล้วครับ ปะเสร็จแล้ว ปลาแดงไปใส่ยางไหมครับ
ไปไป น้องถามไม่ต้องไป ถ้าน้องไม่ถามพี่จะไม่ไป
โอเคครับ
เอาอะไรไปงัดป่ะเอาท่อไปป่ะ
ใส่ยางนะ ปะเสร็จแล้วนะ
ไปใส่ดิ
ไง
ไปใส่
เอฟ ซี ขึ้นหอดใจหยุดหลายหลายนะ
คิดว่าไอ้คิดว่ากันเนี่ยบ่มีเวลาเรื่องนี้งานหลายแฮง
งานหลายดอก
อืมปวดหลังปวดเอวหมด
งานหลายแท้
ไปแล้วครับ
ปวดเอวหมด
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ารถ ยางแตกอยู่ตรงไหน ขาเข้าล้อเลย ออนไลน์ครับ
มาพี่แดงพี่แดงมาใส่แรงงานคนเฒ่ากันนู่นนี่ พี่แดงแกบอกแกยังไม่แก่เลยใช่ป่ะ
เด็กแต่แกทำงานหนักนะแกทำงานเหนื่อยนะ
แกขยัน
ต้องกลับช่องหนึ่งก่อน
ใครทำใครขยันต้องกลับช่องหนึ่งหมดนะ ไปพักผ่อนไงพี่เห็นพวกพี่เหนื่อยแล้ว
ต้องไล่ตามมือตาม
ขับรถค่อยขี่พี่เราไปขี่ตรงนี้
หอดแล้วดิ ในรถอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
นั่นน่ะรถไหมนั่นน่ะ ยกล้อไปอยู่น่ะ
อ๋อนี่นะครับ
โอ้ น้ำคือใสดีครับว่ะ อยากเห็นใครแมงดาบ่ แมงดาใครเราดิ
ไหน
ใครแมงดา
เขาให้มาใส่ยางโอ้ยมาหาแต่ของกินเลยจะหยุด
ปลาปลานิ้นวะ ปลานิ้น
เป็นยังไง
นี่นะครับ ถ้าจะไหนจะหยุด
ยิงใส่รถแล้ว ยิงใส่เลย มันต้องสตาร์ทเครื่องยกล้อก่อนไหมพี่
ยกอันนี้ได้ใช้ใบมีดช่วยได้
ทำขึ้น
มุ้งกี่ดันขึ้นหน่อย
มาแล้วครับ รถขนยางของเรา
ยื่นยื่นขึ้น เอาลงนี้แล้วก็กิ้งนะ
กิ่งไซเลยว่าจะหยุด
ลงลงนี่แหละ
เป็นยัง หยุด พี่ก็เกาะลงมาพร้อมยางเลยนะ
เอ็กซ์กุญแจรถอยู่ในรถไหม
คอมันไม่ค่อยดีนี่ มันบ่หัวหรอก พี่ก็เกาะมาด้วยเลย เกาะมาได้เลย
น้ำคุณยางมายศ
มาแล้วครับท่านผู้ชม เอาบอยู่ ครับเดี๋ยวไปช่วยใส่ยางก่อนนะครับ ว้า
ไปได้ไหม ไอ้เปี้ยไปได้ขึ้นไป
อ่าพี่มันยัง
ผมขึ้นนาน ขึ้นอีกพี่ขึ้นอีกขึ้นอีก
เอาจริงให้มันเกาะไปเลยก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง
เดี๋ยวลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย พอพอ
อ้าว
ขึ้นขึ้น
เอามามาเข้ามา
ออก
เอาได้แล้วนะ เดี๋ยวเราเรา
ด้านล่างของก้อนมันนี่ก็
เอางั้นงั้นงั้น
โอ้คิดอีกแล้วไหม
ยิงยิงไปเรื่อยๆนะไปเรื่อย
ง่ายบ่
โอ้ยังไง
ง่ายพี่มาเนาะ
เออ จะหยุดมาคนเดียวก็ทำได้เลยนะ
พี่แดง
เสร็จแล้วครับ
ก็ได้อยู่
ไปดูดูมันบวมเยอะไหม
ไม่บวมนะ
ข้างในอ่ะ
ไม่ไอ้ไอ้มันก็ยังลมก็ยังแน่นกว่าฝั่งนู้นนั่นน่ะ
นั่นกว่า เราเติมลมเยอะไปนะ
ไม่เห็นอ่ะ มัน ลองดูข้างล่างดีป่ะ
ให้ลองถอยก็ได้ตัว
ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม เสร็จแล้วนะ
ไปแล้ว
โอ้เสร็จแล้วครับวันนี้
หิวหิวอยากกินบักสมอยากกินบักสมมีมาบักสม
ได้งานนะครับ เอาละ หาของกินอีกแล้วครับ
หาของกินหาของกิน
โอ้ย นี่ครับ
มาพามาเบิ่งบ่อป่าเขา
ตำแหน่งที่คุ้นเคย <laughs> ไปไปเก็บไป
เดี๋ยวไปเอาของสมก่อนเอามาสมก่อน
มันมีเหรอ เออมีเต็มเลย เดี๋ยวผมรออยู่นี่ก็ได้ เอาละครับหาของกินอีกแล้วคนนี้ ลูกหูกวาง พากินไปทั่วครับ โอ้ย เฮ้ย
ไปกินส้มไปกินส้ม
กินได้เลยเด้
เลยแบบ บักฮุกกวางครับ นี่ แซ่บ
ไป
แซ่บก็บักสมออีก
ไหน
แซ่บก็บักสมออีกครับนี่
ไหนกินให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวไปกินกับปลาแดกบองไหมเนาะนี่
เออ ไหนเนี่ยยำเบิ้ง
แซ่บ
<laughs> อ๋อ ว่ากันไป